การเลี้ยงกระต่าย เป็นอาชีพเสริมทางเลือกใหม่ที่น่าสนใจที่จะทำให้เกษตรกรสมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้น นอกเหนือจากการทำการเกษตรหลัก โครงการส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงกระต่ายเนื้อในเขตพื้นที่นิคมสหกรณ์สวรรคโลก เริ่มจากในพื้นที่มีการบริโภคเนื้อกระต่าย จึงสนใจและได้ไปศึกษาดูงานที่จังหวัดชัยนาท เห็นว่าเป็นช่องทางในการหารายได้เพิ่ม เลี้ยงง่าย โตไว มีตลาดรองรับที่แน่นอน สำหรับตลาดที่รับซื้อกระต่ายเนื้อในปัจจุบัน ซื้อขายกันอยู่ที่กิโลกรัมละ 120 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ดี ทางนิคมสหกรณ์สวรรคโลก เห็นว่าน่าสนใจ จึงจัดทำโครงการนี้ขึ้นมา โดยใช้งบประมาณจากเงินรายได้นิคมจำนวน 100,000 บาท เป็นค่าก่อสร้างโรงเรือนขนาด4 คูณ 4 เมตร ซึ่งสามารถรองรับการเลี้ยงกระต่ายได้ 22 ตัว เป็นตัวเมีย 20 ตัว ตัวผู้ 2 ตัว สำหรับโรงเรือนแห่งนี้ นิคมสหกรณ์สวรรคโลกสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุโขทัยได้เริ่มเลี้ยงกระต่ายเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ครับ สำหรับกระต่ายที่นิคมนำมาเลี้ยงนะครับ เป็นกระต่ายเนื้อนะครับ พันธุ์นิวซีแลนด์ไวท์นะครับ แล้วก็มีตัวเมีย 20 ตัวนะครับ ตัวผู้ 2 ตัวครับสำหรับพันธุ์นิวซีแลนด์ไวท์นะครับ เป็นกระต่ายพันธุ์เนื้อที่ว่าให้เนื้อเยอะนะครับ เหมาะสำหรับในการส่งเสริมที่จะให้สมาชิกเลี้ยงในการเพิ่มรายได้
สำหรับกระต่ายตัวนี้อายุ 8 เดือนแล้ว พร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วครับ นี่ครับ เช็คอวัยวะของกระต่าย ว่าพร้อมจะผสมพันธุ์หรือไม่ครับ การผสมพันธุ์ ตัวผู้จะผสมได้วันละแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ
สำหรับกระต่ายตัวนี้นะครับ มีการผสมพันธุ์เมื่อวันที่ 19 ตุลา ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็คลอด เมื่อวันที่ 20 นะครับสำหรับกระต่าย ในการระยะเวลาในการตั้งท้องของกระต่าย จะอยู่ที่ 28 ถึง 32 วันครับ แล้วก็กระต่ายเป็น สัตว์ที่ ใน 1 ปีนะครับ สามารถผสมพันธุ์ได้ 6 ถึง 8 ครั้งนะครับ ซึ่งจะมี ให้ผลผลิตได้เยอะนะครับ แล้วก็จะสามารถทำให้เกษตรกรสมาชิกเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น
อาหารกระต่ายมีอยู่สองอย่าง คืออาหารสำเร็จรูป และหญ้าแพงโกล่าแห้ง และเราจะให้ วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นครับ
นิคมสหกรณ์สวรรคโลกสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุโขทัยมีการประชาสัมพันธ์การเลี้ยงกระต่ายเนื้อผ่านช่องทางออนไลน์ และการประชุมสัมมนาต่างๆ เพื่อให้เกษตรกรสมาชิกที่สนใจมาเรียนรู้ร่วมกันในการเลี้ยงกระต่ายเนื้อ เพื่อที่จะเป็นช่องทางอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ สำหรับเกษตรกรสมาชิกที่สนใจในการเลี้ยงกระต่ายเนื้อ ซึ่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่ง สามารถติดต่อได้ที่นิคมสหกรณ์สวรรคโลก อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัยครับ